สนับสนุนโดย เบเนพลัส บาย เบเนฟิต โปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์ เลขาธิการคณะกรรมการปปช.นายสาโรจน์ พึงลำพันธ์เปิดเผยถึงความคืบหน้าคดีร่ำรวยผิดปกติและคดีอาญาของพันตำรวจเอกธิติสรรค์ อุทธนผลหรืออดีตผู้กำกับโจ้ ในส่วนคดีร่ำรวยผิดปกติอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางแม้พันตำรวจเอกธิติสรรค์จะเสียชีวิตแล้ว แต่ในส่วนคดีร่ำรวยผิดปกติเป็นคดีที่เกี่ยวกับทรัพย์สินหรือคดีทางแพ่งศาลสามารถพิจารณาดำเนินการต่อได้ส่วนคดีที่ต่อเนื่องจากคดีร่ำรวยผิดปกตินั้นจากการไต่สวนพบว่าทรัพย์สินส่วนหนึ่งได้มาจากเงินรางวัลสินบนนำจับนำเข้ารถหรูจากกรมศุลกากรและการสำแดงนำเข้ารถอันเป็นเท็จ ซึ่งคดีนี้กรรมการปปช.ได้มีการมอบหมายพนักงานเจ้าหน้าที่ไปดำเนินการไต่สวนกรณีการทุจริตเกี่ยวกับเรื่องสินบนว่ามีบุคคลใดเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง แต่ในส่วนคดีอาญาของพันตำรวจเอกธิติสรรค์เมื่อเสียชีวิตแล้วก็จะต้องมีการจำหน่ายคดีออกจะเหลือเพียงการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ของรัฐคนอื่นที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดเกี่ยวกับรางวัลสินบนอันเป็นเท็จจากกรมศุลกากรโดยอยู่ระหว่างการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ซึ่งเรื่องสินบนรางวัลนำจับรถนำเข้าอันเป็นเท็จมีรายละเอียดค่อนข้างมาก เพราะมีการกระทำหลายกรรมต่อเนื่องหลายปีต้องใช้เวลาในการตรวจสอบรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการเบิกจ่ายอีกสักระยะหนึ่ง นายสาโรจน์ยังบอกถึงกรณีครอบครัวของผู้กำกับโจ้ที่มาร้องปปช.ให้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์กลั่นแกล้งพันตำรวจเอกธิติสรรค์ว่ามีผู้มาร้องเรียนให้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมตัวพันตำรวจเอกธิติสรรค์ซึ่งในการร้องเรียนระบุว่ามีพฤติกรรมที่มีการกลั่นแกล้งพันตำรวจเอกธิติสรรค์หลายกรณีโดยปปช.ได้รับเรื่องไว้พิจารณาอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงยังไม่ได้ถึงขั้นตั้งอนุกรรมการไต่สวนแต่เจ้าหน้าที่สามารถลงไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุรวมถึงเรียกพยานบุคคลมาชี้แจงเพื่อให้ทราบว่าเรื่องที่มีการร้องเรียนมีมูลหรือไม่ซึ่งเป็นกระบวนการปกติของปปช.ส่วนหากผลชันสูตรพันตำรวจเอกธิติสรรค์ออกมาแล้วจะต้องเรียกเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบด้วยหรือไม่นายสาโรจน์บอกว่าต้องดูว่าประเด็นที่เราตรวจสอบกับเรื่องการชันสูตรเป็นเรื่องเดียวกันหรือไม่การชันสูตรเป็นเรื่องของการพิสูจน์สาเหตุการเสียชีวิตว่าถูกทำร้ายจนตายหรือไม่ส่วนที่มีการร้องเรียนมายังปปช.นั้นเป็นเรื่องของการกลั่นแกล้งไม่ได้เกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายอย่างเดียวปปช.จึงต้องพิจารณาหลักฐานแต่เรื่องการชันสูตรอาจเป็นหลักฐานหนึ่ง ที่พนักงานเจ้าหน้าที่ขอให้ทางพนักงานสอบสวนส่งมาประกอบการพิจารณาในเรื่องที่ร้องเรียนเข้ามา